Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมโอเคฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man นะครับผมก็มาอยู่ใน ไอดี เซิฟ 12 นะครับผมวันนี้นะครับ LUNGYUT นะฮะจะมาเปิดหาอาวุธของเจ้าตัวเกลวินนะครับผมเกลวินวินพายุนะครับผมก็คือ skill ของมันตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill ulti กันนะครับผมก็ ulti เดิมๆนะครับผมยังไม่ up เป็น 3 ดาวนะครับผมมันก็สามารถทำ สร้าง damage 200% นะครับผมแล้วก็ 2 รอบแรกเนี่ยมีโอกาส ติด stun 100% นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกนี้นะครับผมเราใช้อัตราเราใช้ความแม่นยำมันจะไม่มีผลนะครับผมสำหรับเจ้าตัว stun ของเกลวินนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เกียร์ที่มีผลแม่นยำนะมันจะไม่มีผลนะสำหรับเจ้าตัวเกลวินนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันแล้วกันนะครับผมอัพขึ้น 3 ดาวนะมันก็จะ stun จาก 2 ตัวเป็น 3 ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์ของเกลวินนะครับผมมาใส่ให้กับมันเลยก็แล้วกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมก่อนที่จะเข้ามารับชมกันต่อไปนี้นะครับผมก็มาตรงนี้นะครับผมอัญเชิญเฉพาะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรางวัลกันก่อนอ๋อมันมีอาวุธของฟูบุกิกับ ยุงกรงเล็บยุงล่างแรกนะครับผมแล้วก็คอจีนอสนะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกกล่องอุปกรณ์สีส้มนะครับ โอเคครับผมเราไปกันเลยนะฮะเรามาลุ้นของส้มกันดีกว่าไม่มาเลยครับผมครั้งแรก ครั้งที่2มา2กล่องครับผมโอ้โหเกลือจัดโอเคก็ไม่มีอีกนะครับผมกล่องส้มดูดิ ไม่ออกเลยนะค่อนข้างเกลือเลยนะครับผม โอเคมารอบนี้ครับผมเป็นกล่องส้ม2กล่องนะไปต่อเลยฮะ มาอีกแล้วครับผมก็หมดเรียบร้อยนะเรา ไอดีเซิร์ฟ12เนี่ยเดี๋ยวเราใช้แค่ตัวเดียวก็พอนะส่วน ID หลักผมจะทำ4ดาวนะฮะแต่วันนี้เรามาจัดที่ ไอดีเซิฟ12นะครับผมก็ได้รวมกิวกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อที่จะไปต่อสู้กับกิว TND นะแต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน เอาละครับผมหลังจากที่เรา ไปเปิดเอาอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วก็ทำมาเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครของเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 980,000 นะครับผม 980,000 แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการ์ด buff กันนะครับผมการ์ด buff ปีศาจนะครับผมก็โบนัสต่อสู้2แถวอันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็การ์ด buff อสูรก็ยังทำไม่เสร็จเหมือนกันนะจะหาอัตรา damage นะครับผมอยากให้มันเตะแรงๆนะครับผมส่วนการ์ด buff ต่อสู้มาที่อัตรา critical 3แถวนะครับอันนี้คือใช้อันนี้แล้วนะครับผมไม่รีอีกแล้วนะครับผมส่วนอุปกรณ์เราก็ใช้เป็น โจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับผมส่วนไอเทมเฉพาะก็อัพมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตันๆกันไปนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ulti ของมันนะครับผมก็เพิ่ม damage เพิ่มการสร้าง damage จาก 200% เป็น 260% ก็คือเอาง่ายๆมันจะแรงขึ้นมาอีกนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเกลวินนะครับผมเมื่ออัพอาวุธ 3 ดาวแล้วนะครับผมก็ถือว่ามีประโยชน์นะอาวุธของมันนะครับผมแล้วก็มันเนี่ยจะสามารถติด stun ได้เพิ่มขึ้นอีก 1 ตัวนะครับผมสุ่ม 3 เป้าหมายนะทำให้เกิด stun นะครับผม <laughs> stun <laughs> ต้องเรียกว่า stun นะครับผมอ่ะก็ 3 ตัวกันเลยทีเดียวนะมีโอกาส 100% นะครับผม 2 รอบแรกนะครับผมสำหรับ skill ulti มามันนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเกลวินนะก็โกงนะจาก 2 เป็น 3 นะ stun ทีหนึ่ง3 ตัว ถ้าใครได้เปิดก่อนก็แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเกลวินนะฮะโอเคครับผมถึงเวลาที่เราจะไป ตีกันในลานประลองกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผม มา มาครับทุกคนเรามาจัดในลานประลองกันหน่อยกันแล้วกันนะโอเค ผมเนี่ยจะขอไปตีกายหงิดเลยก็แล้วกันนะครับผม กายหงิดอย่างนั้นเหรอ <laughs> ขอจัดทีมใหม่ก่อนนะครับผม stun 3 ตัวต้องตรงนี้เลยครับเอาไว้ตรงกลางนะครับผม stun 3 ตัวครับผมโอเคครับผมไปที่เกมแรกกันเลยนะครับผมไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับผมกว่าจะตีขึ้นที่1ได้นะครับผมโอ้โหยาวนานเหลือเกินนะเป็น10 รอบนะครับมาครับผมโซนิกของเรา ulti ไปเรียบร้อยครับไม่ตายครับแล้วก็ยุงไล่ตีไปอีกหนึ่งที damage อยู่ที่1 ล้านนะครับเกลวินเตะไปแล้วครับผม1ดอกติดกระดูกหักนะผมมาครับผมนี่แน่โซนิกมาโซนิก ulti ใส่โซนิกผมนี่เนี่ยเกลวินผมเตะไปครับผมติดสาหัสอีกแล้วครับผมยังไงต่อฮะ หมาเฝ้าบ้านแมนของเราเปิดไปจังหวะนี้ครับผม มายุงไล่ตีไปที่ทัตสึมากินะครับ เตะไปอีกหนึ่งทีครับผมมาแล้วก็ยังไงครับผมขึ้นมาแล้วครับผมโอ้โหเหยียบหน้าไปหนึ่งที stun 3ตัวครับผมโซนิกแล้วก็เป็นหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็เป็นทัตสึมากินะฮะติด stun 3ตัวนะของกายนี่ยังไม่ได้ทำอัพเวลของอุปกรณ์มานะครับผมตอนนี้ยัง stun 2ตัวอยู่นะครับมาครับผมปู่บอมอัดไปจังหวะนี้ครับโอ้โหยังไงต่อครับเนี่ยปู่บอมของลุงอัดบ้างนะครับ <laughs> ไปครับผม1,500,000 damage แล้วก็ยุงไล่ตีไป1ทีครับผมไม่มี damage นะแต่ทัตสึมากิของกายที่ไปหวั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาฮะจังหวะนี้ยังไงต่อครับผมยังไงต่อนี่ครับผมพลัง rune ulti ไปใส่นะครับนี่แน่โซนิกครับผม ulti ใส่เจ้าตัว อัศวินขับเคลื่อนนะครับผมนี่เนี่ยไล่ตี1ที1ล้าน damage นะครับผมนี่นะไล่ตีของไกกิจ900,000นะของลุง1ล้านนะมาครับผมไล่ตีทีละ1ล้านครับมาครับผมกระโดดขึ้นเหยียบหน้าอีก1ทีครับโอ้โห stun ติด2ฮะทีนี้ stun ติด2ครับเรียบร้อยครับเกวินไปหวันแล้วครับทีนี้หมาเฝ้าบ้านแมน ulti มาบ้างนะครับผมยังไงต่อฮะโอ้โหมาครับผมยุงไล่ตีจังหวะนี้5,900,000 damage โอ้โหไล่ตีอย่างนี้คือไปหวันแน่นอนครับผมไล่ตีทีละ5ล้านครับผมหมาครับผมปาดหน้าไป1ทีครับผม 90,000 damage ครับผมไล่ตีไป1ที2,500,000 damage ครับผมยังไงต่อครับพลังรุนแรงจัดๆฮะมาครับกายกินปาดมา3,200,000 damage ครับผมของผมไม่เป็นไรเลยสักตัวเลยนะครับยังไงต่อฮะมาโซนิก ulti ไปจังหวะโอ้โหเรียบร้อยไปหวันครับอัศวินขับเขื่อนนะครับผมอัศวินขับเขื่อนตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนแบมไปจังหวะนี้ครับผมไม่เป็นไรนะยุงไล่ตีไปอีกหนึ่งทีครับผมติดโล่อยู่นะตอนนี้แล้วก็นี่ไงเกวินติดกระดูกหักเตะติดกระดูกตันไปหนึ่งทีป๊าบเข้าให้โอ้โหไม่ติดตันครับผมมาไปกันต่อเลยนี่เนี่ยสุ่มนะครับผมมันเป็นการสุ่มติด stun นะเลย turn ที่2ไปนี้ก็จะติดยากๆหน่อยนะทุกคนไปครับผมมา โอเคครับ แปลงร่างเรียบร้อยยุง ulti ไปจังหวะนี้ครับผมไม่มี damage ครับผมติดโล่ของปู่แล้วปู่ก็อัดมาหนึ่งทีครับผม ไปกันต่อแล้วฮะจังหวะนี้นี่เนี่ยตีธรรมดาไป1,500,000ยุงไล่ตีไปไม่เข้านะฮะมาปาดหน้าเค้กไป1ทีครับ1,500,000 damage ยุงไล่ตีอีก1ทีครับผมไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรนะมาครับผมโซนิกอัดไป1ทีโอ้โห ไม่เข้าครับนี่ยุงไล่ตีไป1ทีแล้วก็เป็นเกวินไล่ตีไป1ทีครับผมมาแล้วนี่เนี่ยหมา ulti ไป1ทีครับผม เลือดแทบไม่ลดแต่ตอนนี้ลดแล้วครับผมไล่ตีไป4.8 ล้านนะครับผมแล้วก็ เกวินเตะไป6ล้านนะมาตีแน่เรียบร้อยนะครับผม5,500,000 damage ulti ไปนี่ครับตีไป1ทีครับตอนนี้หมาเริ่มแล้วครับผมหิวเลือดขึ้นมาอีก1ทีครับผมหมา ulti มาจังหวะนี้ครับผมยังไงต่อฮะโอ้โห ยุงบ้างครับยุงดอกนี้5,800,000 damage แล้วปู่เริ่มเดี้ยงแล้วฮะปู่เริ่มเดี้ยงแล้วปู่ ulti มา1,300,000 damage ครับผมนี่นะปู่ผมตีธรรมดาไปฮะแล้วก็ยุงไล่ตีไป4.6 ล้านครับแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนปาดหลังเค้กไป1ทีครับโอ้โห3,300,000 damage ไปต่อครับอัศวินเป็นสายแทงแล้วนะ damage ไม่ได้จัดจ้านแล้วนะครับผมมา โซนิกครับผมอัพเรียบร้อยไปต่อครับไปต่อครับตีธรรมดาเอ้ยไม่ใช่ครับ ulti ของหมาไป1ทีครับผม6ล้านเรียบร้อยครับผมก็ไปหวันเรียบร้อยนะสำหรับปู่บอมนะครับผม ตอนนี้เราตีกายหงิดได้นะแต่ถ้ากายหงิดไปอัพอาวุธมาเนี่ยผมน่าจะโดนเละเลยนะครับผมโดนยับยับเลยนะทุกคนโอเคครับผมเรียบร้อยนะสำหรับการ เปิดหาอุปกรณ์ของเกลวินแล้วก็มาอัพแล้วก็มาทดสอบทดลองให้ดูนะครับผมก็ถือว่าโกงมากๆเลยนะติด stun 3ตัวโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย